ค่ะประกาศจาก ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้ เอท นะคะ This September ก็คือเดือนกันยา ทีนี้นะคะรอติดตามซิงเกิลที่แปดของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้ เอท นะคะ ชื่อเพลงว่า SakuraMinnadeTabeta ค่ะ แล้วก็ last single ของสำหรับลีนาด้วยนะคะ ก็ลีนาก็ขอประกาศจบการศึกษาจาก เอ เค บี โฟร์ตี้เอท Group ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ก็น่าจะคิดว่าตั้งแต่ประกาศเพลงก็เอบบางคนรู้สึก เพราะว่านี่นะก็ตั้งใจเลือกเพลงนี้เก็บไว้เพื่อตัวเองที่จะ grad จากที่นี่นะคะ แล้วซิงเกิลที่แปดก็ได้รับโอกาสที่มาเป็นเพลงนี้ แต่ว่ายังไงก็รอติดตามเซมบัต member ของประกาศอีกทีด้วยนะคะ แล้วก็ในซิงเกิลที่แปดก็จะมีเพลง Graduation Song ของนีนาด้วย ชื่อเพลงว่า Arigato ค่ะเลือกเพลงนี้เหตุผลว่าอยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ผ่านมาทางญี่ปุ่นทางที่ไทยด้วยที่ member ทุกๆคนแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนแล้วก็พี่ทีมงานทุกๆคน แล้วก็คนที่เคยเจอกับดีนะในโลกทุกๆคนอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆ ก็เลยเลือกเพลงนี้มาด้วยค่ะ แล้วซึ่งสำหรับดีนานะคะจะทำงานถึงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วจะประกาศจบการศึกษาจากตำแหน่งชิไฮนิบอน ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้ เอท ด้วยค่ะ ก็จริงๆก็อีกเดือนประมาณสักห้าสี่เดือนอีกนานอยู่นะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความทรงจำที่ดีกับดีนะเรือที่เวลาของสำหรับดีนาด้วยค่ะ แต่ว่าในอนาคตก็ดีนาก็ยังได้เจอกันกับทุกคนแน่นอนอยู่แล้วทางที่ญี่ปุ่นว่าที่ไทยด้วยนะคะ ก็เลยอย่าลืมคิดถึงลีนากันตลอดไปนะคะ แล้วก็สำหรับลีนารู้สึกว่าคือชีวิตของลีนาที่ผ่านมาไอดอลเป็น สิบสี่ ปี มีแต่เรื่องที่มีความสุขมากๆค่ะ บางทีน่าจะมีรู้สึกเสียใจก็มีบ้าง แต่ว่าสิ่งที่ตั้งแต่อายุ สิบสี่ ก็เข้ามา เอ เค บี แล้วก็ตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด แล้ว แต่ว่าทุกวันที่ผ่านมาเป็นทุกอย่างมันมีคุณค่ากับตัวเองมากๆ แล้วก็ความทรงจำที่ดีกับทุกเรื่องเลยค่ะ แล้วถ้าที่เราไม่ได้เข้ามาเป็น เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ก็น่าจะไม่มีโอกาสที่มาหาที่ไทยมาเที่ยวหรือว่าอยู่ได้เจอกันกับ member คนไทยทุกๆคนอยู่ตรงนี้ด้วยอย่างนี้ท่านทีมงานพี่สุดทางทุกๆคนว่าเป็นแฟนคลับทุกคนด้วยเราก็เลยอยากจะบอกขอบคุณตัวเองว่าขอบคุณที่ตัวเอง ยอมรับแล้วก็เลือกที่จะมาย้ายมาที่ไทยด้วย เพราะว่าตอนที่เรื่อง ที่จะย้ายมาที่นี่ก็ยังอายุ ยี่สิบเอ็ด ด้วย ก็ยังไม่ได้มาเป็นผู้ใหญ่มากๆขนาดนั้น จริงๆก็น่าจะมีความกดดันหรือว่ากลัวบ้างแต่ว่าตอนนั้นความรู้สึกของดีนะตอนนั้นคืออยากจะก้าว ไปเส้นทางใหม่แล้วก็อยากให้มันเป็นในโลกที่ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นอยากให้ทุกคนรู้จัก โฟร์ตี้เอท Group มากขึ้น ก็เลยนาก็ตัดสินใจที่จะมาประเทศไทยด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับของญี่ปุ่นคนนี้อยู่ที่ไทยนานขนาดนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ดีใจมากๆที่ ทุกคนอินดีกับดีนาด้วย แล้วก็ก็อยากให้ทุกคนติดตาม ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ไปด้วยนะคะ แล้วก็ ถึงแม้ว่านาจะไม่ได้อยู่ใน ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท แล้ว แต่ว่านาก็ยังเป็น เอ็นดูแล้วก็ support member CGM โฟร์ตี้เอท ทุกๆคนแน่นอน แล้วก็แฟนคลับทุกคนก็คิดถึงตลอดแน่นอนนะคะ ไม่ทิ้งทุกคนเลย <laughs> ก็จะได้เจอกันที่ไทยและที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ อยากให้มันเป็นทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับงานสุดท้ายของดีนานะคะ ก็จะมีงานจับมือของซิงซิงซิงเกิลที่ แปด ด้วยนะคะ แต่ว่าเข้าร่วมได้แค่รอบที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็จะมี stage graduation ที่เชียงใหม่ด้วย แล้วก็จะมีงานที่กรุงเทพด้วยนะคะ ยังไงก็รอติดตามประกาศจาก Official ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอโทษนะทุกคนตกใจนะ อ้าวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคนก็กลับบ้านดีๆนะคะ แล้วก็เจอกันอาทิตย์หน้ามาเป็นกับน้องๆได้นะคะ ที่มาเป็นโรดโชว์ที่กรุงเทพด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันที่งานกีฬาสีของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท กับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ด้วยนะคะสำหรับงานวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บายบายกันค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เมื่อวันพิเศษหนึ่งเป็นรุ่นสามไปแล้ว วันนี้ก็ต้องมีอะไรพิเศษ
อะไรอ่ะ
เอ๊ะ รับชมวิดีโอได้เลยค่ะ
อะไร ไม่บอก ไม่บอก แอนนี่ก็